สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC แพรวพราวสุดเดือด หลังบอสบิ๊กโพสต์แบบนี้ ลั่น ถ้วยแดกข้าวไม่มีแล้วมั้ง มีแต่ถ้วย รางวัลคนเก่ง ปาดพี่น้องแม่นเดือดอีหยังคักแท้น้อบัดที่นี่เนาะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้เนาะครับสืบเนื่องมาจากที่ทางบอสบิ๊กนะครับเพิ่นได้มีการปล่อยเพลงใหม่นะครับพี่น้องนะครับแล้วบัดที่นี่เนาะครับ ทางบอสบิ๊กเพิ่นก็โดนแซะโดนว่าคือเก่านั่นแหละครับพี่น้องว่าเสียงบ่ดีนะครับเสียงจังสั้นจังซี่ประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ กับถือแซะสื่อว่าบอสบิ๊กเราก็เลยได้ออกมาโพสต์นะครับโพสต์ตามสไตล์บอสบิ๊กนั่นแหละครับพี่น้องนะครับซึ่งโพสต์แรกบอสบิ๊กบอกว่า ต่อให้ฉันเสียงดีหรือบ่ดี งานฉันกะหลายอยู่เด้อว่าซั่นครับพี่น้องฮ่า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 บอกไว้ก่อนกูสังว่าซั่นครับอันนี้โพสต์แรกพี่น้องโพสต์ต่อมาเนาะครับบอสบิ๊กเราก็เลยว่าเอ้าเสียงบ่ดีแต่ปล่อยเพลงออกมา คนคือเบิ่งไวแท้ป๊าดสามชั่วโมงหนึ่งแสนวิวแล้ว มีมซุ้มเสียงดีๆซี่บอกขนลุกตีนะครับพี่น้องอันนี้บอสบิ๊กแล้วก็โพสต์ไปตามสไตล์แล้วแต่ว่าล่าสุดนะครับเพลงของบอสบิ๊กนี่ก็สิสามแสนวิวแล้วพี่น้องนะครับที่ปล่อยมา บัดที่นี่เนาะครับ FC อีกฝั่งหนึ่งกะเอาตรงๆนั่นแหละครับพี่น้องกับ FC ของทางคุณแพรวพราวเนาะครับก็ได้นะครับมีเพจเพจหนึ่งพี่น้องผมเอ้ยซื้อเพจบ่เต็มเด้อครับซื้อเพจอีหลา น้อยลำซิ่งนั่นแหละครับเพิ่นก็เป็น FC ตัวยงนะครับของทางคุณแพรวพราวอยู่แล้วออกมาฟาดนะครับออกมาฟาดกับบอสบิ๊กทันทีเลยพี่น้องนะครับกับออกมาพูดประมาณว่าผู้ใดไปงึดผู้ใดไปสะออนประมาณเนี่ยครับพี่น้องนะครับ อ่าเก่งแต่คนเดียวโลดประมาณเนี่ยครับเก่งโลดเอารางวัลไปโลดประมาณนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจสบายดีทูเดย์นะครับเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์แล้วก็เป็นการแชร์นะครับหน้าโพสต์ของทางเพจนะครับอีหลาน้อยลำซิ่งนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เพจสบายดีทูเดย์ก็โพสต์สั้นๆว่างื้อว่าสั้นครับพี่น้องนะครับแล้วนะครับทางเพจ FC คุณแพรวพราวเพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับโพสต์ว่า ถามจริงๆเขางึดหยังบ่ว่าสั้นครับพี่น้องแซะคมขยมเว้าแวะแวะนะครับ ชนะโลดเอาถ้วยรางวัลไปเลยคนเก่งว่าสั้นครับพี่น้องแต่ละคำนะครับคือสิเหลียใจหลายนะครับเอาถ้วยรางวัลไปเลยคนเก่งนะครับ ถ้วยแดกข้าวไม่มีแล้วมั้งว่าซั่นครับ มีแต่ถ้วยรางวัลคนเก่งนะครับก็เอาง่ายๆนะครับกับประชดประชันบอสบิ๊กนั่นแหละครับว่าให้เก่งแต่เจ้าโลดนะครับเอาถ้วยรางวัลไปโลดเก่งหลายประมาณเนี่ยพี่น้องถ้วยกินข้าวนะครับหรือเอาตรงๆเพิ่นก็บอกว่าถ้วยแดกข้าวคือสิบ่มีแล้วมั้งนะครับคือสิมีแต่ถ้วยชนะเลิศถ้วยชนะอ่าถ้วยรางวัลคนเก่งเนาะประมาณเนี่ยครับพี่น้องก็เป็นการประชดประชันนั่นแหละครับนะครับหลังจากนั้นนะครับทาง FC ของบอสบิ๊กเห็นก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับพี่น้องเยอะแยะมากมายเลยนะครับคอมเมนต์นะครับไปในทิศทางเดียวกันนะครับท่านแรกคอมเมนต์ว่าอุ๊ยดิ้นดิ้นดิ้นนะครับท่านต่อมานะครับก็บอกว่าคนนี้เม้นด่าประจำคงหิวข้าวแหละนะครับก็อย่างที่บอกพี่น้องนะครับเพิ่นเป็น FC ตัวยงเลยแหละครับด่าประจำอยู่แล้วนะครับเพจนี้ท่านต่อมาก็บอกว่าผู้หนึ่งเว้าหมานแต่เงินแต่คำนะครับยามสูเว้าหมานแต่คนด่าหาแต่แนวบ่จริงมาลงนะครับพอคนรู้ทันก็ลบโพสต์ไว้นะครับปึกแต่ซุ้มสูนี่ละนะครับ FC ท่านนี้นะครับพี่น้องแล้วก็อีกสองท่านนะครับ FC ท่านต่อมานะครับท่านนี้คอมเมนต์ว่าพวกมันทำได้แค่เห่ากับอิจฉานะครับสั้นๆนะครับแล้วกับท่านสุดท้ายนะครับก็บอกว่าย้ายเขาเป็นอีหยังคะต้อมอิจฉากำเริบบอห้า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 นะครับกรี๊ดสิคะกรี๊ดดังๆค่ะนะครับความหมายท่านนี้ก็บอกว่าคันคันเหลียใจหลายอิจฉาหลายกะฮ้องออกมาโลดกรีดออกมาโลดประมาณนี้พี่น้องนะครับผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับบอสบิ๊กก็ตามเคยพี่น้องโดนแซะโดนด่าอีกแล้วนะครับล่าสุดนี่บอกว่าเอาถ้วยรางวัลคนเก่งไปโลดเก่งอยู่คนเดียวนั่นแหละประมาณนี้พี่น้องพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ